สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบกับมือถืองบ 3,000 ถึง 4,000 ระหว่างเจ้าตัว POCO M6 Samsung Galaxy A06 แล้วก็ Oppo ตัวนี้ A3X แล้วก็ตัว Honor X6B นะผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับงบเรทไม่เกิน 4,000 กับทั้ง 4 ตัวนี้นะผม บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านที่พีแนบให้ใต้คลิปเป็นเครื่องศูนย์ Thai เพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์ครับผมในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี่แหละ บอกเลยว่าพี่ก็สั่งเองรีวิวเองผมตัวนี้มาดูว่าเจ้าตัว POCO สเปคผมตัวนี้บอกเลยว่าสับราคาพีซื้อมาตัวนี้คือ 3,500 บาทผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่ากับโปรโมชั่นต่างๆ ที่พี่แนบให้นะคือมันคุ้มจริงครับตัวนี้ผมใช้ตัว Helio G91 Octa Core สเปคคือจัดเต็มดีไซน์มีความสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้ครับ คือเก็บ detail ในการออกแบบของตัวเครื่องบอกเลยว่าสวยสุดงดงามครับ นี่ พี่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับนี่ครับตัวนี้ผมสามารถสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ปุ่มลดเสียงลดเสียงครับผมตัวนี้เพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็นี่ครับรูหูฟัง 3.5 แล้วก็ผมตัวนี้มี IR หรือว่ามี Remote Control ด้วยในการปรับแอร์หรือว่าปรับทีวีก็ถือว่าดีมากผมแล้วก็นี่ครับลำโพง1ตัวพอร์ต Type C ซึ่งดีไซน์บอกเลยว่ามันสวยจริงครับ หน้าจอผมตัวนี้พร้อมกับหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าหน้าจอใหญ่ครับผม 6.79 นิ้ว หน้าจอแบบตัวนี้ IPS นะผม HD นะผม Full HD Plus นะสพีรู้สึกว่า เฮ้ย สเปคกับราคาแถมมาด้วยกับ Android 14 ครับ เป็น Hyper OS สพีใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้คือครบคือจบครับ นี่ครับ กล้องสวยนะ กล้อง 108 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้านนะครับ นี่ครับ อันนี้ Android เวอร์ชันนะครับผม 14 ครับผมตัวนี้นะครับ แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิก MediaTek Helio G91 Ultra Octa Core ผมตัวนี้ Max อยู่ที่ 2.0 GHz ซึ่งบอกเลยว่าเล่นเกม ROV ปรับ 60 เฟรม ถือว่าสบายหายห่วง Free Fire Map ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายผมตัวนี้เนาะคุ้มครับคุ้มคุ้มนะครับซึ่งในการปรับหน้าจอผม 90 Hz ตัวนี้เป็น Full HD Plus นะครับ ซึ่งบอกเลยว่ากับเรทราคา 3,500 ให้สเปคมารู้สึกว่าคุ้มผมตัวนี้นะครับ Netflix เป็น L1 ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริง body มีความสวยงามผมอันนี้มาดูเจ้าตัว Samsung Galaxy A06 พี่ซื้อมา 3,200 บาทนี่แหละผมไม่เกินนี่แหละประมาณ 3,000 ครับ สเปคกับราคารู้สึกว่ามันคุ้มนะตัวนี้ผม ซึ่ง ROM ซัมซุงนะทำ ROM ในการใช้งานเป็นแบบว่าทั่วไปสับพีนะ รู้สึกว่ามันเพียงพอครับ ครับ ด้านข้างก็มีปุ่มผมสแกนนิ้วมือนี่ครับ ดีไซน์สวยนะผมตัวนี้นะนี่ครับ มาดูดีไซน์ครับ สวยจริง สวยงามครับ ดีไซน์อย่างสวยผมตัวนี้ กล้องหลัง 50 ล้านนะผมตัวนี้ ถือว่าให้เป็นมือถือที่สับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ HD Plus นะผมสับพีรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่ามันเพียงพอในการใช้งานครับ นี่ครับ ถือว่า Samsung ทำ ROM มาดีนะ Android 14 เป็น One UI 6.1 นะครับ ใช้งานในการแบ่งหน้าจอในการโค้ดแอป ก็สามารถใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ ถือว่าตอบโจทย์พีมาก Samsung ก็คุ้มนะตัวนี้ 3,000 กว่าบาทครับ นี่ครับลำโพง 1 ตัวพอร์ต Type C แล้วรูหูฟัง 3.5 ซึ่งลำโพงสองนี้ลำโพงคือเสียงพอๆกันผม skin tone ของกล้องตัวนี้มีความคมชัด ตัวนี้จะเน้น 50 ล้าน ลงเฟซอะไรก็ไม่แตกต่างกันมากครับ ในเรื่องการใช้งานเนาะถือว่าทั้งคู่ทำการบ้านมาดีครับ แต่ ROM ของเจ้าตัว POCO จะเยอะกว่านะ ROM 128 แล้วก็แรม6จิกอันนี้แรม4จิกกับ ROM 64 นะครับ ก็ถือว่าเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับผม มาดูว่าเจ้าตัวนี้ผมคือเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่า CPU มันมีความแรงมากผมกับเจ้าตัว Oppo A3X กับ CPU Snapdragon 6 นะผมตัวนี้ซีรีส์ 6S Gen 1 Octa Core ด้วย ถือว่าสเปคให้มาคือจัดเต็ม body ในการดีไซน์สับพีรู้สึกว่า body มันสวยสดงดงามจริงครับ ตัวนี้ body อย่างสวยอะ่ะ body สวยจริงครับ ผมบอกเลยว่า body อย่างแจ่มนี่ครับในการออกแบบ ด้านข้างผมตัวนี้ก็มีสแกนนิ้วมือบริเวณที่ปุ่ม power นะครับผมตัวนี้ลดเสียงเพิ่มเสียง หน้าจอบอกเลยว่าสู้แสงคือดีมาก สู้แสงคือ 1,000 นินครับนี่ครับ เป็นอะไรที่ดีมาก ซอฟต์แวร์เป็น Android ครับผม 14 ด้วยตัวนี้เป็นตัว Color OS นะผม ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานมันมีความ smooth มาก หน้าจอ refresh 90 Hz กล้องหลัง 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน แต่สามารถถ่ายพิกเซลคือ 32 ได้ก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับนี่ครับลำโพง 1 ตัว แต่สามารถปรับลำโพงคือ 300%ได้ผม ซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์มากในการใช้งานครับ เกินคุ้มครับ ดีไซน์อย่างสวย ซึ่งพี่ใช้งานมาแล้วรู้สึกว่าใช้งานดีนะนี่ครับ ตัวนี้ก็ดี บอกเลยว่าตัวนี้ดี แล้วแต่คนชอบว่าจะไปค่ายผม ส่วนตัวพีว่ามันไม่แตกต่างกันมาก แรม4จิกบวกเพิ่ม4จิกกับรอม64 ทั้งคู่ก็ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีมากครับ แบตก็ถือว่าทั้งวันเพียงพอ จริงๆนะ 4 ตัวนี้แบตทั้งวันคือเพียงพอมากผมในการใช้งานครับ นี่ สพีถือว่าคุ้มครับ คุ้มจริงครับ มาดูผมเจ้าตัว Honor นะผม X6B ซึ่งเป็นมือที่พี่รู้สึกว่าดีไซน์มีการออกแบบด้านหลังที่มีความสวยงามและเวลาการจับรู้สึกถึงความแข็งแรงอารมณ์เหมือนกับตัว Oppo A3X ครับ รู้สึกว่าจับแล้วมันแน่นมันหนามือดีอะรู้สึกว่า feeling มันดีมากครับนะครับกล้องก็คือใช้ตัวนะครับ AI Camera ด้วย ถือว่าสเปคกล้องให้พีมาก็ถือว่าโอเคมากครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัว Android เวอร์ชัน14 เหมือนกัน จริงๆอ่ะทุกตัวคือ 14 14 14 14 ซึ่งพี่แกให้มาทั้ง 4 ตัวนี้คือว่าดีมากครับ ชื่นชมเลย พี่รู้สึกว่า ROM ของ Honor น่ะเป็น ROM ที่มีความเสถียรมากผมในการใช้ตัว CPU Helio G85 Octa Core RAM 6 GB บวกเพิ่มอีก6 GB กับราคา 3,000 กว่าบาทนี่แหละสพีรู้สึกว่าคุ้มครับตัวนี้นี่ครับแรมมาผมตัวนี้6 GB นี่ครับ ROM 128 GB หน้าจอ HD Plus นะครับสพีถือว่าเป็นมือที่น่าใช้งานจริงๆนะตัวนี้นะครับ นี่ลำโพง 1 ตัวผมในการดีไซน์ก็มีความสวยงาม เช่นกันผมบอกเลยว่าทั้ง 4 ตัวนี้คุณสมบัติในการใช้งานสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากที่ผมจะขอแนะนำในการถ่ายรูปเลยว่าเฮ้ยในการถ่ายรูปมันเป็นไงบ้างครับพี่ขอเข้ากล้องของเจ้าตัวนี้ก่อนว่าถ่ายรูปเป็นไงบ้างนะครับผมนี่ครับปึ๊บ หูฟังตัวนี้ใช้ดีมากผมเดี๋ยวขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้ผมตัวโซ่ A3 Pro ปรับ Equalizer ถึง 16 รูปแบบ ปรับผ่านแอปได้ด้วยเป็นหูฟังที่บอกเลยว่าเกินคุ้มจริง แล้วก็เฉพาะหัวชาร์จนี่ หลายคนถามมาเยอะมากว่าพีผมใช้หัวชาร์จอะไร ซึ่งพีชาร์จ iPhone iPad หรือว่า Android ทุกตัว พีใช้ของตัว ZMI ครับ คุณภาพดีมาก พี่ผมจะขอแนะนำลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปให้นะครับ คุ้มจริง นี่ ปึ๊บ คือชัตเตอร์ในการกดสับพีนะ รู้สึกว่ากดดีครับ นี่ครับ พี่ขอถ่ายเป็น108ล้านนะครับ นี่เห็นไหมว่า skin tone ถือว่าดีมากครับ มาดูผมตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้นะ ว่าเป็นไงบ้างผมตัวนี้ 50 ล้านนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เปิดให้ดูเลย ลำโพงนี้ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ลำโพงเสียงดังสุดคือตัวนี้นะครับ แต่เอาตรงนะ เสียงมันก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก แต่ถ้าเปิดนี่อันนี้คือมัน 300%ครับ เสียงมันจะดังกว่าเพื่อนเฉยๆครับ มันผมสามารถเร่งพิกเซลคือ 32 ได้ผมตัวนี้ นี่ ถือว่าสำหรับพี่นั้นรู้สึกว่าตอบโจทย์มากครับตัวนี้นะครับ มาดูผมในการถ่ายรูปของเจ้าตัว นี้นะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับผม นี่ อันนี้พี่ก็จะขอถ่ายผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ นี่ครับ ตอนนี้พี่จะขอถ่ายครับสูงสุดเลยของตัวกล้องนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ ซึ่งตัวนี้ผมต้องอัปเดตล่าสุดนะผมมันปล่อยอัปเดตมาแล้วนะผมตัวนี้นะครับ ถือว่าจริงๆอ่ะตัวนี้ลื่นนะครับผมในการเข้าแอปอ่ะครับ ก็จะมาผมสับรูปภาพนะครับ ก็เอาจริงๆนะมันก็ไม่แตกต่างกันมากมายหรอกครับผมในเรื่องกล้องว่ากล้องตัวไหนสวย แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบรนด์ไหนนะครับผมสำหรับพีกล้องหน้าก็ถือว่า Oppo ทำกล้องหน้า Skin Tone ถือว่าดีครับผม Samsung ก็ดีนะ ตัว Honor ROM จะดีครับผมในเรื่องการใช้งาน แต่ตัวนี้ก็ถือว่ากล้องหน้าก็ดีผมบอกเลยว่าหน้าจอก็มีสีสันที่สวยทั้งหมดครับ แต่ตัวนี้จะหน้าจอชัดกว่าเพื่อนเพราะว่าหน้าจอ Full HD Plus อันนี้ HD Plus HD Plus HD Plus อันนี้ผม 90 Hz อันนี้ 60 Hz อันนี้ 90 อันนี้ 90 ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าทั้ง 4 ตัวนี้ใช้งานก็ถือว่ามันเพียงพอครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้เนาะบางครั้งพี่อาจจะพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆครับ บอกเลยว่าคุ้มจริงทั้ง 4 ตัวนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ